ครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมของศูนย์จัดการเลือกตั้งเทศบาลนครขอนแก่นนะครับก่อนอื่นก็ขอเรียนว่า ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหน่วยนะครับแบ่งการเลือกตั้งออกเป็นสี่เขตเลือกตั้ง มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แปดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเก้า คน นะครับตอนนี้ทางเทศบาลนครขอนแก่นโดยคณะกรรมการ เลือกตั้งประจำเทศบาลนครขอนแก่นก็ได้มีการจัดเตรียมความพร้อมทั้งในด้านของ โครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นหน่วยที่จะใช้ในการเลือกตั้งหรือให้พี่น้องประชาชนลงคะแนน ก็จัดเตรียม สถานที่วัสดุอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหน่วยนะครับในส่วนของบัญชีรายชื่อ แล้วก็คณะกรรมการ จัดการเลือกตั้งก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเราก็มีการจัดอบรมไปแล้วครบทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหน่วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ อาการประกาศผลรวมคะแนนเราก็ได้เตรียม โปรแกรมพิเศษนะครับเตรียมเจ้าหน้าที่เตรียมการรายงานทางออนไลน์ไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์พี่น้อง ให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาใช้สิทธิเลือกตั้งครั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นการเลือกตั้งที่ห่างการเลือกตั้งมานานถึงแปดปีกว่านะครับก็คาดว่า จะมีพี่น้องประชาชนตั้งเป้าไว้นะครับมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าร้อยละห้าสิบขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการรณรงค์ทั้งทางสื่อประชาสัมพันธ์ Facebook ออนไลน์ แล้วก็ทั้งเดินในชุมชนด้วยนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนได้มองเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่น ก็ในภาพรวมก็เราก็ได้เตรียมการไว้ทั้ง ทั้งในเรื่องของสถานที่ เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้ง วัสดุอุปกรณ์โปรแกรมที่จะใช้ในการรวมคะแนนแล้วก็การรายงานผลทางสื่อออนไลน์การประชาสัมพันธ์แล้วก็รายงานให้คณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบเป็นระยะ ก็คิดว่าเตรียมความพร้อมไปแล้วตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในในส่วนของท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็มีผู้สมัครทั้งสิ้นในห้าท่านนะครับซึ่งก็ตรวจตรวจคุณสมบัติครบถ้วนทั้ง ทั้งทั้งห้าท่านก็หมายความว่าท่านสามารถเลือกได้เลยตามที่ท่าน ได้ใช้ดุลพินิจได้ใช้วิจารณญาณแล้วนะครับในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลนั้นเนื่องจากว่าแบ่งเป็นเป็นเป็นสี่เขตเขตละไม่เกินหกคนแต่ในภาพรวมก็มีผู้สมัครทั้งสิ้นเจ็ดสิบเจ็ดคน แล้วว่าก็แต่ก็ขาดคุณสมบัติไปสองคนก็เหลือเจ็ดสิบห้าคนในแบ่งเป็นสี่เขตก็มีผู้สมัครเกิน เกินจำนวนหกคนทั้งสี่เขต ซึ่งแต่ละเขตก็ต้องเลือกให้เหลือเพียงหกคนเท่านั้นส่วนว่าการแข่งขันตอนนี้ก็ ผู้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 ลงสมัครรับเลือกตั้งก็ มีส่วนช่วยในการกระตุ้น การรับรู้ของพี่น้องประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ แปด มีนาคมที่จะถึงนี้เช่นเดียวกันครับ